สวัสดีครับ นี่คือ
เราก็เล่นตัวนี้ไม่เป็น
เมืองไดโนเสาร์ของผมและสัตว์โบราณ ที่เท่าที่ผมมีอะนะ มองไปด้านซ้ายก็จะเจอกับ ที่เล็กสีฟ้า แล้วก็ไม่ใช่ของ จริงด้วยจบ ต่อมาก็จะเป็นเทอริซินซอร์ หรือเทอริซินซอรัส โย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  ต่อมาที่ผมเอา ดี เอ็น เอ ทุกตัวมาใส่ในนี้ ก็ได้จะเป็นเจ้าตัวนี้เอาขอปิดเฉยเลย เออ
อะไรนะครับแป๊บนึง
เอาได้แล้ว
ไอ้เสียงอะ
ใช่แล้วมันคือไดโนเสาร์ที่แปลกๆที่สุด
คือไอ้
หัวเป็นสีเขียวแต่ลำตัวเป็นสีขาว มือเป็นสีขาว ปากมาจากอินโนมินัสเรสหัวโมใหม่ แต่ก็ให้อินโนมินัสเล็กแล้วก็ขายอินโนมินัสเล็กจบ และสิ่งที่คุณก็ต้องเลี้ยงของปีแน่นอน และอย่าลืมว่าของปี จะต้องมีเวลิสแรปเตอร์ ผมก็เลยเอามา ไม่รู้ว่ามันเชื่อมโยงกันยังไงนะ ในคอมปี คอมปีสีเขียวไปไหนล่ะอ๋อเนี่ย คอมปีเขียว นี่ก็จะมีอะไร คอมปีรูบี้สีรูบี้เนี่ยรูบี้ คือแร่รูบี้นั่นแหละ ไอ้พวกนี้ก็ไม่ใช่ของแท้เหมือนเดิมแหละ แต่ไอ้บล็อกเนี่ยของแท้แน่นอน กระบอกเนี่ยของแท้ อันนี้ก็ของแท้นะเนี่ยเห็นลายเลโก้ชัดเจน เนี่ยเห็นใช่ไหมทุกคน เห็นแล้ว ส่วนอันนี้ก็เลโก้แหละ มันกับหัว นี่อันนี้ดอกไม้ เดี๋ยวบอกเอาไปปักปัก เอาไปปักตรงนี้ เพื่อความชุ่มชื้น เออเออเรียกใคร หนึ่งนะ เดี๋ยวเอาตัวแขกที่ไม่รับเชิญมา อยู่มาสไลนี่ อยู่มาวิจารณ์อะไรก่อน บาย ดูคุณจบกีรี ให้ดู อย่า เสียงไรนี่ เสียงอูอูอะไรนี่ อ้า โอ้ไม่ มันเกิด อะไรขึ้นนี่ มันเกิดอะไรขึ้นนี่โอ้ my god โอ้ โห รู้เลยว่าตัวอะไร อะคือ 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 แล้วก็อะคืออีกที โนนี่ใครกันเนี่ย ฉันมีอำนาจกว่านาย ฉันคือนกฮูก มีปัญหาอะไรกับ ไทเรโนซอรัสเล็กซ์ไม่รู้จักอ่ะ คืออะไรอ่ะ ไก่เหรอ ไก่ เค เอฟ ซี พอดีเลย ว่าไงนะ ฉันคือแบบฉันคือไก่ ในยุคปัจจุบัน อย่า คือคือ
อะไรนะป้า ฮะอะไรนะ
สู้ฉันไม่ได้หรอก
ป้าไอ้ก็บอกอยู่ไอ้เปิดเพลงอยู่ไอ้ไม่ได้ยินอยู่ก็บอก
โอ้โหก็โดนมัดส่งผนังไม่ได้ อ้อลืมไปครับในสวนสัตว์ของเรา
ใจเปิดเพลงหลังจากที่เริ่มเกมเลย
ในป่าของเราเออส่งเวลิซิแรปเตอร์ไม่ต้อง ก็จะมีโดโด
ไอ้ไม่ได้ยินจริงๆ
ที่มีพลัง strength สูงแต่เลือดน้อย สงสัยน่าจะเป็นสาย mage นี่มันเกิดอะไรขึ้นนี่ โอ้ลืมไปแล้วก็มีไปคิวซาร่าอยู่ข้างหลังกำลังนอนอยู่ มีปัญหาอะไรเปล่าเจ้านกตัวเล็ก อุ้ย ตัว อีไข่หน้าเลย ว่าแต่นายเป็นใครอะ หางกุดๆด้วยปากสีน้ำตาลอุ้ยเป็นดิน นายเป็นใครกันเนี่ย น่า น่าเหมือนนกนางนวล ขี้เป็นเหม็นเหมือนนกพิราบหรือว่านายเป็นโดโด้ใช่ไหมเนี่ยใช่ฉันอยู่บรรพบุรุษ ฉันเอา ดี เอ็น เอ มัน จากนกพิราบแหละ ทำไมบิดคอไม่ได้เนี่ย โทษทีนะ หนุ่มโทษทีนะ แต่ฉันมีพลัง มีด แต่ฉันมีพลัง สเต็ง ไม่โดนไม่โดนอุชา โอ้ยเลือดเหลือหนึ่งขีด ตกไปซะ ตกไปหาลามะม่วงซะ ตกไปหาลามะม่วงซะ อ้า โอ้ไม่โอ้ไม่คันคันคัน เจ็บเจ็บ เจ็บ โอ้โอ้ อุ้ยคันคันเออ เออ เสียงวุ่นวายอะไรเกิดขึ้นเนี่ยอ๋อ ขอโทษด้วยนะแต่น่าจะเป็นบุฟเฟ่ฉัน
มันแบบ
แน่ใจนะ อู้ อู้
ยูยูพูดเบาๆไอ้
โอ้ my god นี่ยูทำอะไรกับสวนสัตว์ไอบอก
ไม่ไม่ไม่ มันไม่เท่ากัน
นี่นี่เกิดขึ้นอะไรวะนี่ คอยไม่รู้บอก คอยไม่รู้ไม่ชี้บอก
ไม่รู้เหมือนกัน
รู้ไหมเนี่ยว่าเจ้าค่ะ
แต่เราเปิดต่อแล้ว
ไดโนเสาร์ของคอยบอก คอยไม่รู้ คอยไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ กิตเวหรือเปล่าเนี่ย ไม่รู้ไม่รู้ไม่ชี้ ต้องให้ไอเทอริซิโนมาสิ ตูมเคือ โอ้ยเรียบสวยจัง นี่แน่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 อุ๊ยอะไร ศูนย์จุดหนึ่ง damage หนึ่งแสน damage อู้ นายยังจำโดโดเลยเปล่า เออใช่ฉันจำได้อยู่ เมื่อกี้มันตีฉันตกไปหาคอปปี้ อู้ อะคือ อะคือ อองออง โดนคอมปี้กินจบ โดนคอมปี้อีกตัวด้วย อ๋อแล้วก็คอมปี้เขียวเข็ม คอมปี้แดง คอมปี้แดง ก็คือ เดี๋ยวคอมปี้กิน ขอฝากเพียงเท่านี้ครับจบ